กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาอยู่ทุกแจทุกมุม ทุกแจทุกมุมของประเทศและก็ต่างประเทศเนาะเจ้าค่ะที่กำลังเบิ่งคลิปนี้เนาะ คลิปนี้ผู้ข้ากับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดโตประดับยอดแม่บายศรีเจ้าค่ะ ยอดแม่บายศรีเด้อเจ้าค่ะบ่แม่นยอดบายศรีเด้อเจ้าค่ะ ยอดแม่บายศรีเนาะ หรือเอาไปตบแต่งนิ้วบายศรีหรือพี่น้องจะเอาไปตบแต่งอย่างก็ได้เนาะเจ้าค่ะ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากดอกพุดและดอกรักเนาะเจ้าค่ะ อันดับแรกให้เราเลือกดอกรักมา2ดอกให้มีลักษณะที่เท่ากันเด้อเจ้าค่ะบ่น้อยบ่ใหญ่เจ้าค่ะ แกะเปลือกของดอกรักออก ทั้ง2ดอกจ้า หลังจากนั้นให้เราใส่คัตเตอร์เด้อพี่น้องผ่าลงไปเลยจ้าเราบ่มีคัตเตอร์คัตเตอร์หาบ่เห็นพี่น้องจักสามีผู้ข้าไปเมียนไว้ใส่ ผู้ข้าเลยใส่มีดนี่แหละกรีดลงไปเลยเจ้าค่ะ กรีดลงไปทั้งเบิด5ร่องเลยเด้อเจ้าค่ะ มันจะมี5แฉกให้เรากรีดทั้งเบิด5แฉกเลยจ้า กรีดลงไปครึ่งดอกเลย หลังจากนั้นให้เราใส่ลวดเส้นน้อยพี่น้องเจ้าขา ลวดเส้นน้อยเนาะ หรือลวดที่พอดีหั่นแหละพี่น้องเจ้าขาที่พอดีกันกระดอก เสียบ2ดอกหันหน้าเข้าหากันเจ้าค่ะ เอาขั้วออกให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าบ่ได้เอาขั้วออก หันหน้าเข้าหากันเจ้าค่ะ จับแต่ละมุมจุ้มเข้ากันบัดนี้จุ้มเข้ากันมันสิเข้าล็อกมันพอดีเห็นบ่พี่น้อง มันสิเป็นลักเม็ดมะยมเลยพี่น้องเจ้าขา พอเราได้แบบนี้ปุ๊บพี่น้องเจ้าขา เราก็จัดบัดนี้ตัวใดเข้าล็อกบ่เข้าล็อกให้เราจัดได้เบิ่งได้เจ้าค่ะ นี่ พอเราได้ลักมาเม็ดมะยมเสร็จเรียบร้อย ให้เราใส่ดอกพุดเจ้าค่ะดอกพุดที่ยังบ่ตูมมากเนาะตูมพอดีงามตัดครึ่งนึงเจ้าค่ะ เสียบลงไปบนยอดเลย นี่ เขาเสียบเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเป็นพระเอกเลยก็คือปืนกาวพี่น้องเจ้าขา หลังจากนั้นให้ทาปืนกาวลงไปเจ้าค่ะ ในร่องดอกรักนี่ แล้วก็ใส่ดอกรักที่เราตัดขวนออกเนาะเหลือเท่านี้เนาะติดลงไปเจ้าค่ะ นี่ ติดลงไปทั้งเบิด5ร่องเลยเจ้าค่ะมันมี5แฉก แต่บางดอกก็มี6เลยพี่น้องเอ้ยดอกรักฮะ ผู้ข้าเจอหลายดอกเลยได้ที่มี6แฉกฮะแต่ผู้ข้าเก็บไว้บ่ได้ใช้ ติดลงไปให้เป็นลักษณะแบบนี้เด้อเจ้าค่ะนี่ ติดจนอ้อมทั้งหมด5แฉกเลยจ้า ว่าง่ายว่าติดอ้อมดอกเลย บ่ตรงกระแฉกก็ได้ ขอให้อ้อมดอกแล้วออกมาสวยงามพี่น้องเจ้าขา เนาะ อาจสิ 6 ดอกหรือ 7 ดอกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แน่นอนดอก ถ้าเฮาติดห้าแฉกแล้วมันบ่งาม เฮาก็ใส่ไป 6 ดอก 7 ดอกก็ใส่ไป ขอให้อ้อมดอกรักนี่ โอ้ย เสียงเพลงอีหยังบัดนี้ เสียงเพลงมาจากรถหยังล่ะนี่ มันสิบ่เข้าโทรศัพท์ข้อยเบิดบ่ โอ้ย พี่น้อง มันสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ของข้อยนี่ เขาประกาศอีหยังนี่
ขอความกรุณาก่อนเข้าภายในงาน วัดอุณหภูมิ ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย รับวัคซีน 2 เข็ม เพื่อลดการแพร่เชื้อของโควิด -19
เขาเจ้ามาประกาศให้ไปเข้างาน
จับจ่ายสินค้าให้ถูกใจ ต้องเที่ยวงาน ณ ประเพณีบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ย เสียงก็สิดังหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ว้าย ไปเบิดเลย เห็นบ่ ลม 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 ผู้ข้าออกซะ เห็นแต่สาดนี่แหละ
จังหวัดหนองคาย และมาสนุกสนานกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ
พูด ฟ้าวๆ ไปเถาะ ข้อยสิเว้านี่ มันสิบ่รู้เรื่อง
<laughs>
ดังๆ พอเฮาได้ชั้นหนึ่งเป็นแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเจ้าขา ยังบ่แล้วเด้อเจ้าค่ะ มันยังบ่อลังการงานสร้างเนาะ งานกระเทยเฮ็ดนี่มันต้องอลังการเนาะพี่น้อง พูดได้ <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เมื่อกี้เสียงรถกะดังเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮากะทากาวซับหว่างเจ้าค่ะ ซับหว่างดอกพุดเนาะ ทาไปเลยเทื่อละสองดอกก็ได้พี่น้อง ติดไปเทื่อละสองดอกก็ได้ ซับหว่างเจ้าค่ะ ซับหว่างไปเรื่อยๆ จนอ้อมเลยเนาะเจ้าค่ะ โอ้ย กาวข้อยกะสิเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปซื้อ เว้าสิซื้อก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ติดอ้อมสองเทื่อแล้วก็เซเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ โอ้ย มือกะสั่น เห็นบ่พี่น้อง มันโฟกัสอยู่บ่บุ หลังจากนั้นให้เฮาใส่ดอกรักอีกหนึ่งดอกเจ้าค่ะ แกะเปลือกออกเนาะ ดอกรักอีกหนึ่งดอกนี่ใส่ขนาดน้อยขนาดใหญ่หรือขนาดกลาง เอาตามที่เฮามักหรือเฮากะชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่เฮามี เสียบดอกรักลงไปเจ้าค่ะ นี่ พอเสียบหลอกลักลงไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเจ้าขา อันนี้เอาไปประดับยอดแม่บายศรีอย่างสวยงามเลยเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอลังการงานสร้างเลยแหละพี่น้องเจ้าขานี่ เอาไปประดับแม่บายศรีได้เลยเนาะเจ้าค่ะ เนาะ เทื่อหน้าผู้ข้าก็สิใช้แนวนี้แหละพี่น้อง มันง่ายดีแล้วก็สวยงามดีผู้ข้าว่า หรือจะเอาไปประดับบายศรีก็ได้เด้อพี่น้อง ไผบ่ค้านเฮ็ดเนาะพี่น้องเจ้าขา เอาไปประดับบายศรีก็สิสวยงามคือกันเนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขา หากผิดพลาดแนวใดผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ สวัสดีจ้า